สวัสดีค่ะ วันนี้ก็อยู่กับน้องพัดนะคะ น้องพัดพามาดูต้นผักหวานที่น้องพัดจำหน่ายนะคะ ต้นพันธุ์สวยมากนะคะ ถ้าคุณแม่ FC คนไหนสนใจก็โทรมาที่เบอร์ 0648598848 นะคะ น้องพัดจะพาชมนะคะ ว่าต้นผักหวานน้องพัดจำหน่ายสวยขนาดไหนนะคะ ตัวนี้ผักหวานพันธุ์เขียวนะคะ แต่ตัวนี้ผักหวานพันธุ์สีทองเหมือนอยู่บ้านน้องพัดนะคะ ผักหวานโคกนะคะ นี่นะคะต้นพันธุ์นะคะ <coughs> สำหรับน้องพัดว่าต้นพันธุ์สวยนะคะ พร้อมที่จะลงปลูกได้แล้วนะคะ นี่นะคะ ล็อกนี้นะคะ ล็อกนี้ก็สวยนะคะ เขาจะปลูกต้นลำไยใส่ด้วยนะคะ เพื่อเป็นพี่เลี้ยงของมัน เพราะว่าผักหวานมันหากินเองไม่ได้ มันก็ต้องใช้พี่เลี้ยงนะคะ ถึงจะเจริญเติบโต เราปลูกใส่ใต้ต้นตะกบก็ได้นะคะ ต้นมะม่วงก็ได้ ต้นลำไยก็ได้นะคะ มันจะเป็นพี่เลี้ยงนะคะ นี่นะคะ นี่นะคะ ต้นผักหวานนะคะ นี่นะคะ ต้นสวยมากนะคะ พร้อมที่จะลงปลูกแล้วนะคะ นี่นะคะ ต้นผักหวานต้นเล็กนะคะ เนี่ยค่ะ สวยมากนะคะ นี่นะคะ ใครสนใจก็แอดไลน์น้องพัดได้นะคะ เบอร์โทรที่พูดไปแล้วเมื่อกี้นี้นะคะ เบอร์นั้นเบอร์ไลน์นะคะ นี่นะคะ สวยมาก ใครสนใจก็ติดต่อน้องพัดมาได้นะคะ นี่นะคะ ต้นพันธุ์สวยมากนะคะ ถ้าเราดูแลดีไม่เกิน 2 ปีก็ได้เก็บกินได้นะคะ เก็บทานได้ เก็บขายก็ได้ นี่นะคะ เป็นต้นที่ ต้นเป็นถุง ที่น้องพัดเอาออกมาให้ดูนะคะ ถอดยอดแล้วนะคะ นี่นะคะ ยอดมันกำลังแตกกำลังถอดยอด ช่วงนี้น่าปลูกนะคะ ต้นพันธุ์ผักหวานสวยงามมาก แล้วก็ ปลูกแล้วมันจะเจริญเติบโตได้ไวที่สุดนะคะ ต้นแบบนี้แข็งแรง ต้นพันธุ์แข็งแรงนะคะ นี่ค่ะ นี่นะคะผักหวานต้นพันธุ์ผักหวานนะคะ คนละพันธุ์นะคะ ต้นนี้นะคะ ต้นนี้พันธุ์เขียวนะคะ ตัวที่อยู่ที่บ้านน้องพัดคือพันธุ์สีทองนะคะ คลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะคะ อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้น้องพัดด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ